ตอนที่191มังกรครามเทียนชง1ในอากาศผู้อาวุโสหลิวล่าถอยไปหลายก้าวบนพื้นแยกออกเป็นทางยาวเขาหอบหายใจอย่างหนักสายตาจับจ้องไปยังพยัคฆ์ขาวที่เดินเข้ามาหาตนแม้ว่าความสามารถของงอวินเหยาจะถดถอยไปมากแต่อย่างไรก็เป็นสัตว์เทพตนหนึ่งประสบการณ์ในการต่อสู้ย่อมมีมากกว่าผู้อาวุโสหลิวหลายเท่าดังนั้นในด้านอาณาเขตผู้อาวุโสหลิวถูกกดดันอยู่หลายส่วน คือเขาเผยยิ้มในรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยการประชดประชันและดูหมิ่นผู้ที่มีปราณราชาของตำหนักลับนินกา มีมากมายจนพวกเจ้าคาดไม่ถึงแม้วันนี้ข้าจะสังหารเจ้าไม่ได้แต่วันหน้าเจ้าก็จะถูกผู้มีปราณราชาเหล่านั้นตามล่า เจ้าคิดว่าเจ้าจะหลีกหนีความหายนะนี้ได้หรือ พูดตามจริงผู้อาวุโสหลิวพูดเรื่องเหล่านี้เพื่อต้องการข่มขู่พยัคฆ์ขาวในตอนที่นางไม่ทันระวังเขาจะฉวยโอกาสนี้สังหารกู่รั่วอวิน แต่น่าเสียดายจนถึงตอนนี้สายตาของกู่รั่วอวินก็ยังสงบนิ่งดุจน้ำในตาราบเรียบ มองไปยังผู้อาวุโสหลิวท่าทีเช่นนั้นเหมือนกับไม่ใส่ใจคำพูดของเขาในตอนที่ผู้อาวุโสหลิวกำลังคิดหาวิธีอื่นอยู่นั้นน้ำเสียงเอื่อยเฉื่อยก็ดังขึ้นท่ามกลางจวนที่เงียบสงบอวินเหยานี่ก็นานมากแล้วพวกเราควรกลับกันได้แล้ว ความหมายของคำพูดนี้คือตาเฒ่าคนนี้ควรจะตายเสียที แต่ว่าเมื่อคำพูดนี้ดังลอดเข้าหูของผู้อาวุโสหลิวเขากลับคิดไปว่ากูรั่วอวินเกรงกลัวต่อคำขู่ของตนจึงรีบสั่งให้ถอนตัวในขณะที่คิดจะสบถพร้อมเอ่ยถ้อยคำประชดประชันทันใดนั้นพยัคฆ์ขาวก็พุ่งเข้ามาบีบคอเขาไว้และในตอนที่ผู้อาวุโสหลิวไม่ทันได้ตั้งตัว นางก็ออกแรงกดลงมา ตุบอวินเหยาง้างกรงเล็บขึ้นก่อนจะกระชากตาเฒ่าคนนี้โยนออกไปร่างขนาดมหึมาทรุดตัวลงนั่งบนร่างของผู้อาวุโสหลิวเกือบจะกดตาเฒ่าคนนี้จนบี้แบนเลือดสดสดทะลักออกสีหน้าของเขาเขียวคล้ำพูดอย่างโกรธแค้นนะว่าเจ้าแหกกฎ ไม่บอกไม่กล่าวสักคำกลับลงมือนี่มันไม่ยุติธรรมหากไม่ใช่เพราะตนเองไม่ทันระวังตัวพยัคฆ์ขาวตัวนี้จะฟาดเขาได้อย่างไร เมื่อได้ฟังดังนั้นกู่รั่วอวินกลอกตาไปมาพร้อมพูดข้าไม่ได้บอกอวินเหยาแล้วหรือ ว่าเวลาสายมากแล้วควรจะกลับได้เสียทีทันใดนั้นผู้อาวุโสหลิวสำลักเลือดสดๆออกมาสายตาดำมืดไม่เหลือเขาความหยิ่งทะนงเช่นตอนแรกมันกลับเต็มไปด้วยความโกรธเคืองจับจ้องไปที่กู่รั่วอวิน เขาถูกนางเด็กนี้ทำให้โกรธจนตายแม้จะเป็นใครเมื่อได้ยินคำพูดนั้นก็ต้องคิดว่านางเรียกสัตว์วิญญาณกลับไป คิดไม่ถึงสัตว์วิญญาณตนนี้ไม่ทันพูดจาอะไรก็ลงมือจะไม่ให้โอกาสในการต่อสู้กันอย่างยุติธรรมเลยหรือ ยุติธรรมอวินเหยาเผยยิ้มเย็นยกมือขึ้นอย่างสง่าผ่าเผยพูดโต้ต่อไปว่าเดิมที่เจ้าจับคนข้างกายของนายหญิงมาเคยคิดถึงเรื่องยุติธรรมบ้างหรือไม่ เจ้าลงมือกับคนที่ความสามารถอ่อนด้อยกว่าทั้งยังไม่เปิดโอกาสให้นางได้เตรียมตัวนั่นคิดถึงเรื่องความยุติธรรมแล้วหรือ ในโลกใบนี้ผู้แข็งแกร่งคือวีรบุรุษผู้ชนะคือราชาเพียงแค่ได้รับชัยชนะยังต้องพูดถึงความยุติธรรมไม่ยุติธรรมอะไรอีก ผู้อาวุโสหลิวโกรธจนสั่นสะท้านไปทั้งร่างบนร่างเหมือนถูกภูเขาขนาดใหญ่ทับไว้ทำให้เขาหายใจไม่ออกแค่จะขยับยังทำไม่ได้ กูรั่วอวินเจ้าไม่กลัวตำหนักลับนินกาจริงๆหรือ เขากัดฟันแน่นถามออกมาทีละคำทีละคำ กูรั่วอวินกวาดตามองเขาพูดเสียงเรียบว่าอวินเหยาลงมือ ข้านายหญิงอวินเหยาหงายกรงเล็บของตนขึ้นมุมปากยกยิ้มตำหนักลับนินกามีอะไรน่ากลัวรู้ไว้เถอะข้างกายของนายหญิงมีสองคนนั้นอยู่แม้ว่าจะต้องสู้กับปราณราชาสักร้อยคนก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องใส่ใจตาเฒ่าคนนี้คิดว่าตำหนักลับนินกาจะช่วยเขาจริงๆหรือ เมื่อคิดได้ดังนั้นอวินเหยาตะปบกรงเล็บคมกริบเข้าที่ลำคอของผู้อาวุโสหลิวและในเวลานั้นเองเสียงคำรามที่ทรงพลังของมังกรดังขึ้นท่ามกลางท้องฟ้าทำให้ทั้งผืนฟ้าสั่นสะเทือน กรงเล็บหยุดห่างจากลำคอของผู้อาวุโสหลิวแค่1 เมตรอวินเหยาเงยหน้ามองไปยังกลุ่มเมฆสีดำที่ลอยอยู่ทันใดนั้นใบหน้าของนางก็ฉายแววยินดีรู้สึกตื้นตันใจและโหยหา ตอนที่192มังกรครามเทียนชง2ผู้ใดคือกู่รั่วอวินภายในชั้นเมฆาเสียงแหบต่ำถูกส่งมาในน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยพลังอันแข็งแกร่งเกินจนไม่อาจมีใครต่อกรได้ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นในดวงตาของทุกคนต่างเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแม้แต่ผู้อาวุโสหลิวถึงกับนิ่งชะงักไปสายตาระแวดระวังจับจ้องไปยังชั้นอากาศที่ดำมืด ไม่ทราบว่าท่านมาที่นี่ด้วยเหตุใดในตาของผู้อาวุโสฉายแววครุ่นคิดถามออกไป ข้ามาเพื่อสังหารกู่รั่วอวินคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องไสหัวไปเสีย ในน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความอำมหิตเหมือนกับสายฟ้าผ่าลงกลางใจคนเสียงของมังกรถูกส่งมาจากกลางท้องฟ้าอย่างกระชั้นชิดทำให้ทั่วทั้งผืนฟ้าสะเทือนเลือนลั่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดึงดูดสายตาผู้คนจนภายนอกตระกูลหลิงมีผู้คนรายล้อมอยู่จำนวนมากไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใด ผู้คนต่างมองผู้ที่หลบอยู่ในกลุ่มก้อนเมฆากลางอากาศไม่บางทีนั้นอาจไม่ใช่คน กูรั่วอวินครั้งนี้เจ้าพินาศแน่ถึงขนาดกล้าไปล่วงเกินผู้แข็งแกร่งปานนี้ คนผู้นี้ดูแล้วแข็งแกร่งยิ่งนักครั้งนี้ไม่ว่าใครก็ช่วยนางไม่ได้ ทุกคนได้ยินเสียงที่น่าเกรงขามเสียงคำรามกลางเมฆานั่นเห็นได้ชัดว่ามาจากมังกรขนาดใหญ่เดิมทีเผ่ามังกรเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูงมีพลังที่สามารถทลายฟ้าทลายดินแม้ว่าข้างกายกู่รั่วอวินจะมีผู้มีความสามารถมากมาย แต่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมังกรใหญ่ตนนี้แน่นอนเดิมทีผู้อาวุโสหลิวคิดว่าตนต้องตายแน่แล้วแต่เวลานี้เมื่อได้ยินเสียงมังกรครามในใจรู้สึกยินดีขึ้นมามองไปยังชั้นเมฆากลางท้องฟ้าพลางพูดว่าท่านผู้ยิ่งใหญ่สตรีที่ยืนห่างจากข้าไม่ไกลนั่นคือกู่รั่วอวินนางเป็นคนที่ท่านปรารถนาจะสังหารเชิญท่านสังหารนางในเวลานี้เถิด ขอบใจน้ำเสียงแหบแห้งของมังกรครามถูกส่งผ่านมาจากชั้นเมฆอีกครั้งในตอนที่สายตาผู้คนต่างจับจ้องอยู่กลางท้องฟ้าแสงสีครามพุ่งมาจากท้องฟ้ามุ่งโจมตีกู่รั่วอวิน เทียนชงหากเจ้ากล้าแตะต้องนางข้าจะไม่เล่นกับเจ้าอีกอวินเหยาซึ่งยังตกอยู่ในภวังค์ของความยินดีที่ได้พบสหายจะลืมเลือนไปแล้วว่ารอบข้างเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างแต่ในตอนที่นางเพิ่งดึงสติกลับมาได้นั้นเห็นมังกรครามโจมตีกู่รั่วอวินนางก็พลันร้อนใจขึ้นหากเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับนายหญิงบุรุษทั้งสองคงไม่ปล่อยมังกรคราม นางยืนอยู่ที่นี่ตั้งนานสองนานเขายังไม่เห็นนางอีกอวินเหยาเป็นเจ้าหรือผ่านไปเป็นเวลานานภายในชั้นเมฆาเสียงที่ไม่ค่อยอยากเชื่อนักถูกส่งมาน้ำเสียงสั่นสั่นแฝงความประหลาดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สมควรตาย ไม่ทันแล้ว เห็นแสงสีครามกำลังจะจู่โจมโดนตัวกู่รั่วอวิน ทันใดนั้นอวินเหยาก็ร้อนใจคำรามออกมาก่อนจะแปลงร่างเป็นลำแสงสายหนึ่งดันหญิงสาวให้หลบออกแต่แสงสีครามว่องไวกว่าความเร็วของอวินเหยา ก่อนที่นางจะทันได้ถึงตัวกู่รั่วอวิน เห็นได้ชัดว่าช้าไปเสียแล้ว ในเวลานั้นสีหน้าของนางทอแววกังวล พละกำลังของชิงหลงมากมายมหาศาลภายใต้แรงนี้กู่รั่วอวินที่มีปราณแม่ทัพไม่มีกำลังมากพอที่จะต้านไว้ได้ แค่จะหลบก็ยังทำไม่ได้ ดังนั้นผู้อาวุโสหลิวจึงเผยยิ้มวางใจ ไม่ว่าอย่างไรภารกิจของเขาก็ถือว่าสำเร็จลุล่วง แต่ทันใดนั้นในตอนที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย มือคู่หนึ่งก็ดึงกู่รั่วอวินไว้ในอ้อมแขนโอบกอดนางไว้ ทั้งร่างสวมอาภรณ์สีแดงเส้นผมสีเงินใบหน้าหล่อเหลาไร้ที่ติไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆออกมาริมฝีปากแดงที่เหมือนดื่มเลือดมนุษย์จนเปลี่ยนสี ยกยิ้มสายตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดเหมือนกับฆ่าคนมามากเต็มไปด้วยกลิ่นไอของความเหี้ยมโหด ตอนที่ 193 มังกรครามเทียนชง 3 นี่เป็นครั้งที่สองที่เห็นเซียนเป่เย่มีท่าทีที่เป็นเช่นนี้ ครั้งแรกคือในตอนที่นางถูกหลิงอี้บังคับข่มขู่ ครั้งที่สองคือเวลานี้อีกทั้งดูเหมือนนะว่าเพียงแค่นางตกอยู่ในอันตรายบุรุษผู้นี้มักจะมาทันเวลาเสมอ ทำให้กู่รั่วอวินรู้สึกสงสัยขึ้นมา หรือว่าเขาตามนางมาโดยตลอด เพียงแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดเขาในเวลานี้ทำให้ใจของนางรู้สึกสงบลงมากราวกับว่าแค่มีเขาอยู่ไม่มีเรื่องใดที่แก้ไขไม่ได้ ตูม แสงสีครามที่น่ากลัวพุ่งเข้าโจมตีเซียนเป่เย่ผู้ที่ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยอาภรณ์สีแดง ทว่าหลังจากนั้นแสงที่พุ่งเข้ามา กลับสลายไปอย่างไร้ร่องรอยทำให้ผู้อาวุโสหลิวตกตะลึงถึงกับพูดไม่ออกเหมือนกับจะเสียสติไปเดี๋ยวนั้น เพราะเหตุใดการจู่โจมที่แข็งแกร่งเพียงนี้ เมื่ออยู่ต่อหน้าบุรุษผู้นี้กลับกลายเป็นแค่เข็มปักผ้าไม่เจ็บไม่คัน ถูกต้านเอาไว้โดยง่าย อีกทั้งภายในร่างของบุรุษผู้นี้ดูเหมือนจะไม่มีพลังวิญญาณ เขาไม่รู้สึกถึงคลื่นพลังใดๆคนที่สามารถให้ความรู้สึกเช่นนี้ได้ หากไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ก็ต้องแข็งแกร่งมากจนสามารถซ่อนเร้นพลังทั้งหมดเอาไว้ในร่างได้ ดูจากเหตุการณ์เมื่อครู่เห็นได้ชัดว่าน่าจะเป็นอย่างหลัง พลังของบุรุษผู้นี้คงไม่น้อยกว่าปราณกษัตริย์ อวินเหยารู้สึกวางใจขึ้นก่อนที่จะกลับมาตื่นตระหนกอีกครั้ง นางมองไปยังชั้นเมฆาพร้อมพูดว่า เทียนชงเจ้ายังจะหลบอยู่ที่นั่นอีกออกมาเดี๋ยวนี้ หวังว่านายหญิงจะเห็นแก่หน้านาง ไม่ถือสาความเข้าใจผิดของมังกรคราม อวินเหยาเป็นเจ้าจริงหรือ น้ำเสียงที่น่าอัศจรรย์ถูกส่งมาจากชั้นเมฆา เมื่อผู้คนมองไปจึงเห็นมังกรร่างมหึมาสีครามที่อยู่ด้านหลังของชั้นเมฆา ในวินาทีที่เขาปรากฏตัวนั้น พวกเขาจึงรู้ว่าเหตุใดเขาผู้นั้นจึงปรากฏตัวบนท้องนภาเพราะเขาคือ ผู้ปกครองฟ้าดิน ร่างของชิงหลงที่อยู่กลางอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ต่อมาร่างสูงยาวปรากฏขึ้นกลางท้องฟ้า เมฆดำหายไปอย่างรวดเร็วก่อนที่จะปรากฏเป็นท้องฟ้าที่สดใส ชายหนุ่มผู้นั้นหล่อเหลาและภูมิฐาน แม้จะไม่รูปงามถึงขนาดที่จะทำให้ผู้คนตกตะลึงเช่นเซียนเป่เย่และจื่อเสีย แต่ก็น่าหลงใหลเขาเป็นเหมือนลำไผ่ที่ตั้งตรงยืนเด่นเป็นสง่าอยู่กลางอากาศ เพียงแต่หลังจากที่เห็นดวงตาของบุรุษผู้น่าสงสาร อวินเหยานิ่งอึ้งเทียนชงเจ้า ดวงตาของเจ้า บุรุษผู้นั้นนิ่งอึ้งลูบดวงตาที่อับแสงอย่างสลดใจด้วยรอยยิ้มขื่น พลางพูดไปว่า ในปีนั้นดวงตาของข้าถูกทำลาย หลายปีมานี้ข้าหลบรักษาตัวอยู่ในที่แห่งหนึ่ง อันที่จริงข้าก็รู้ว่าข้าสูญเสียดวงตาไปแล้ว แม้จะฝึกพลังอีกกี่หมื่นปีพลังของข้าก็ไม่มีวันฟื้นคืนได้สมบูรณ์ เทียนชงไม่เหมือนสัตว์วิญญาณอีก3ตน ดวงตาของเขาคือขุมพลังหากสูญเสียดวงตาไปพลังของเขาก็ไม่มีทางที่จะกลับมามากมาย และในปีนั้นมีใครบางคนจับตัวเขาไปเพื่อที่จะบีบบังคับให้เขายอมเป็นพาหนะ คนผู้นั้นไม่ลังเลที่จะทรมานเขาอย่างโหดเหี้ยม ตัวเขายอมตายแต่ไม่ยอมจำนนคนผู้นั้นโกรธจนทำลายดวงตาของเขาทั้งสองข้างอย่ามองว่าเมื่อครู่เขาเพิ่งแสดงท่าทีองอาจที่จริงแล้วไม่ได้มีพลังมากมายอะไรแต่แค่จัดการกับกู่รั่วอวินเพียงคนเดียวเขามีพลังเหลือเฟือ เพียงแต่น่าเสียดายพลังทั้งหมดที่เขาพยายามฟื้นฟูขึ้นมาอย่างยากลำบากในช่วงหลายปีมานี้ใช้ไปหมดแล้ว ในเวลานี้เขาเป็นแค่สิ่งไร้ประโยชน์ หากไม่ใช่เพราะแต่ไหนแต่ไรมาสี่สัตว์เทพไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใคร เขาคงไม่ยอมใช้พลังของตนเองทั้งหมดเพื่อช่วยพระสนมหลิง อวินเหยาเดินไปข้างหน้าหลายก้าวเปลี่ยนร่างเป็นสตรีงามสง่าท่ามกลางสายตาผู้คนก่อนที่นางจะหงายมือออก ลูบไล้ใบหน้าที่คะนึงหามาตลอดน้ำตาไหลอาบหน้าอย่างไม่ทันรู้ตัว เทียนชงเจ้าวางใจเถอะข้าสามารถรักษาตาของเจ้าให้หายได้ ต้องได้ ผู้ที่เคยอยู่บนจุดสูงสุดเช่นเขา สามารถทนรับความเปลี่ยนแปลงในวันนี้ได้ จะไม่ให้อวินเหยารู้สึกสงสารได้อย่างไร ตอนที่ 194 มังกรครามเทียนชง 4 ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้กู่รั่วอวินมองคนทั้งคู่ด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกแต่ในใจกำลังครุ่นคิดเรื่องต่างๆนางมองอย่างไรก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ไม่ได้เป็นแค่สหายกัน แต่เหมือนคู่รัก หากสามารถรับมังกรครามเข้ามาเป็นคนของตนได้ วันหน้านางก็จะมีอำนาจยิ่งใหญ่ไปทั้งสี่แคว้น แม้ว่าเขาจะสูญเสียดวงตาทั้งสองข้าง แต่บางทีจื่อเสียอาจจะมีวิธีช่วยเขา ในขณะที่ทั้งสองกำลังยินดีที่ได้พบหน้ากัน ทันใดนั้นจิตสังหารพุ่งมาจากด้านหลังของอวินเหยาทำให้นางแข็งค้างไปทั้งร่าง อวินเหยาระวัง เทียนชงรีบดึงอวินเหยาไปอยู่ด้านหลังใบหน้าเต็มไปด้วยความระแวดระวังไม่ว่าอย่างไร เขาจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายนาง เทียนชง อวินเหยาส่ายหน้าพูดบอกไปว่าข้าไม่เป็นไรแต่เจ้าแย่แล้ว หลังจากที่แยกจากกันในปีนั้นข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสโชคดีที่ได้พบนายหญิงจึงมีทางที่จะรักษาอาการบาดเจ็บได้ นายหญิง เทียนชงนิ่งอึ้ง อวินเหยาในบรรดาพวกเราสี่คนเจ้าเป็นคนที่หยิ่งทะนงในตัวเองที่สุดเหตุใดจึงยอมก้มหัวให้พวกมนุษย์ หรือพวกเขาใช้อะไรมาบีบบังคับเจ้า บอกข้าข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเจ้า เทียนชงเจ้าเข้าใจผิดแล้วนายหญิงดีกับข้ามากนางไม่เพียงช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้ข้าทั้งยังไม่เคยบังคับให้ข้าทำในเรื่องที่ข้าไม่ยินยอม เมื่อครู่นี้เจ้าคิดจะสังหารนายหญิงของข้า ในตอนที่พูดประโยคเหล่านี้อวินเหยามองไปที่ชายหนุ่มผมสีเงินที่อยู่ข้างกายกู่รั่วอวินหัวใจก็สั่นสะท้านขึ้นมา นางรู้สึกได้ถึงจิตสังหารที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างของอีกฝ่ายหากปล่อยให้เทียนชงทำอะไรมากกว่านี้เกรงว่าเขาคงร่างแหลกเป็นผุยผงในเงื้อมมือของบุรุษผู้นั้น เสี่ยวอวินเอ๋อคืนนี้พวกเรากินเนื้อมังกรดีหรือไม่ สายตาของเซียนเป๋เย่ตกอยู่ที่ร่างของเทียนชง พูดอย่างโหดเหี้ยมว่า หากเจ้ากินมังกรตัวนี้ความสามารถของเจ้าก็จะก้าวหน้าขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เนื้อมังกรเป็นของบำรุงกำลังชั้นดี ทุกคนต่างรู้เรื่องนี้ดี แต่ว่าในแผ่นดินนี้มีคนไม่มากที่กล้าทำเรื่องนี้ อย่ามองว่าเผ่ามังกรมีน้อยทุกตนมีกำลังมหาศาลสามารถถล่มฟ้าทลายดินได้ นายหญิง พือบออวินเหยาคลุกเข่าลงกับพื้นต่อหน้ากู่รั่วอวืนไม่เหลือท่าที่หยิ่งทะนงที่สง่างามเหล่านั้นอีก เทียนชงเขาไม่รู้จักนายหญิงจะต้องมีคนยุยงเขาจึงได้ทำเช่นนี้ เห็นแก่ที่อวินเหยาช่วยนายหญิงโปรดละเว้นเขาสักครั้งได้หรือไม่ อวินเหยาจะซาบซึ้งไม่มีวันลืมวันหน้าจะใช้ทั้งชีวิตเพื่อแทนคุณนายหญิง พูดตามจริงตั้งแต่แรกกู่รั่วอวินก็ไม่ได้คิดจะเอาความกับมังกรตนนี้อยู่แล้ว สำหรับนางแล้วมังกรที่มีพลังมากมายเช่นนี้มีประโยชน์มากกว่าเนื้อมังกรที่เป็นของบำรุงกำลังเสียอีกทั้งนี้ยังเป็นเทียนชงมังกรครามในตำนาน เพียงแต่ว่าหากจะให้นางละเว้นเขาแต่โดยดีเกรงว่าจะไม่ง่ายดายถึงเพียงนั้น หากเซียนเป๋เย่มาไม่ทันบางทีคนที่ตายอาจเป็นนางอวินเหยาเจ้าเป็นสัตว์ในพันธสัญญากับข้าช่วยเหลือข้าเป็นภาระหน้าที่ของเจ้าแต่เจ้ากลับใช้เรื่องนี้มาต่อรองกับข้าน้ำเสียงของหญิงสาวราบเรียบราวกับลมพัดแต่กลับทำให้ใจของอวินเหยากลับอ่อนยวบลงมานางกัดปากเบาๆพูดอะไรไม่ออกมีเพียงสายตาร้องขอที่มองไปยังรั่วอวินอวินเหยาเจ้ากำลังทำอะไรอยู่เทียนชงนิ่งอึ้งพูดไปว่าเจ้าไม่ต้องขอร้องมนุษย์คนนี้เพียงเพื่อช่วยเหลือข้าพวกมนุษย์มากเล่ห์ข้าจะไม่ยอมก้มหัวให้เด็ดขาดเจ้าหุบปากเดี๋ยวนี้อวินเหยากังวลใจนางตะคอกด้วยความโกรธทำให้เทียนชงตกใจจนปิดปากนิ่งเงียบใบหน้าหล่อเหลาเต็มไปด้วยความคับข้องใจเขาแค่เห็นอวินเหยาขอร้องผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกสงสารแต่นางกลับโต้ตอบเขารุนแรงเช่นนี้เขายอมตายดีกว่าต้องยอมทำเรื่องไร้ศักดิ์ศรีเช่นนี้คนที่หยิ่งทะนงเช่นนางเหตุใดต้องมาทุกข์ใจเพราะมนุษย์คนหนึ่งด้วยและทำมันลงไปเพื่อเขาตอนที่195มังกรครามเทียนชง5นายหญิงเท่าหากข้าให้ชิงหลงทำพันธสัญญากับท่านท่านจะสามารถละเว้นเขาได้หรือไม่เวลานี้ชิงหลงสูญเสียงดวงตาไปแล้วไม่มีพลังใดๆแต่ข้าเชื่อว่าต้องมีสักวันที่เขาจะกลับมาหายดีเขาเป็นหนึ่งในสี่สัตว์เทพจะต้องกลายเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่ให้ท่านได้แน่ไม่นอกจากท่านจือเสียและท่านเซียนเป่เย่แล้วเขาจะเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่รู้สึกถึงสายตากระหายเลือดและความกดดันของจือเสียที่ส่งผ่านพันธสัญญาออกมาอวินเหยารีบเปลี่ยนคำพูดเหตุใดนางเกือบลืมเทพทั้งสององค์ไปได้ใบหน้าของกู่รั่วอวินไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆแต่ในใจรู้สึกสุขสมยิ่งนักนี่เป็นผลลัพธ์ที่นางต้องการที่สุดแน่นอนว่าคำพูดนี้ออกมาจากปากอวินเหยาย่อมมีอิทธิพลมากกว่าตัวนางเอ่ยปากขึ้นมาเองและมันก็เป็นเช่นนั้นมังกรครามถึงกับอึ้งอยากจะพูดอะไรก็พูดไม่ออกใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่ยินดีในตอนที่อวินเหยาที่มีท่าทีวิตกกังวลกู่รั่วอวินจึงยอมเอ่ยปากพูดในที่สุดเห็นแก่หน้าเจ้าข้าจะให้โอกาสเขาสักครั้งในตอนที่พูดประโยคนี้สีหน้าของนางก็ไม่ได้มีความยินยอมพร้อมใจมากไปกว่ามังกรครามราวกับว่าที่นางยอมรับปากเรื่องนี้เพราะอวินเหยา มุมปากของเฒ่าแก่เจ้าที่ยืนอยู่ด้านข้างกระตุกอยู่เนืองๆหลังจากที่ได้รู้จักกันมานานหลายปีทำให้เขามองออกว่ากู่รั่วอวินเป็นคนอย่างไรสตรีนางนี้เห็นได้ชัดว่ามองเห็นถึงความสามารถของมังกรครามตั้งแต่แรกแต่แสร้งทำทีไม่เต็มใจราวกับรับมังกรครามเทียนชงไว้จะทำให้ตัวนางเสียประโยชน์หลายอย่าง เทียนชงอดทนต่อความไม่เป็นธรรมถึงอย่างไรเดิมทีเขาก็เป็นสัตว์เทพมังกรครามผู้เลื่องลือ มาวันนี้กลับถูกมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งแสดงท่าทีรังเกียจใส่ยังมีสัตว์เทพตนใดที่น่าเศร้ากว่าเขาอีก เสี่ยวอวินเอ๋อเจ้ามีข้าแล้วยังไม่เพียงพออีกหรือ เซียนเป่เย่พูดด้วยความคับข้องใจข้าทำอะไรก็ได้และสามารถปกป้องเจ้าได้เหตุใดเจ้ายังต้องรับมังกรตนนี้ไว้อีก ข้าคิดว่าให้เขากลายเป็นอาหารบำรุงกำลังของร่างกายเจ้าน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า เขาไม่สามารถอดทนอดกลั้นให้คนที่คิดจะทำร้ายกูรั่วอวินมาอยู่ข้างกายนางได้หากไม่ใช่เพราะเขาแอบสะกดรอยตามนางมาบางทีสตรีนางนี้อาจจะจากเขาไปชั่วนิรันดร์แล้วก็เป็นได้เมื่อคิดได้ถึงเรื่องนี้ในใจของเซียนเป่เย่ก็รู้สึกร้อนรนและเจ็บปวดขึ้นมา เหตุใดกูรั่วอวินจะไม่เข้าใจความรู้สึกของเซียนเป่เย่ในใจของนางรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเอื้อมมือไปตบไหล่ของเซียนเป่เย่พลางว่าเสี่ยวเย่ไม่ว่าอย่างไรอวินเหยาก็เป็นสัตว์ในพันธสัญญาของข้าความรู้สึกของนาง ข้าจะไม่ใส่ใจไม่ได้อีกทั้งเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของมังกรครามข้าเพียงแค่สนใจผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลัง เมื่อคิดได้ดังนั้นนางเผยยิ้มบางสายตาเบนกลับมามองผู้อาวุโสหลิวที่มีสีหน้าเสื่องซึมก่อนหน้านี้ยังมีเรื่องที่ยังจัดการไม่เรียบร้อย ผู้อาวุโสหลิวสะดุ้งสุดตัวรีบดึงสติกลับมาเขามองใบหน้าที่ยิ้มบางของสตรีสาวความกลัวพวยพุ่งออกมา จากภายในเพียงแต่เขาพยายามกดมันไว้พลางกัดฟันพูดไปว่ากู่รั่วอวินหากเจ้าจะสังหารข้าก็ต้องเตรียมรับมือกับยอดฝีมือจำนวนมากที่จะตามสังหารเจ้า อีกทั้งข้ามองออกว่ามังกรตนนั้นเป็นพวกฟ้าร้องเสียงดังแต่ฝนกลับตกนิดเดียว ตอนนี้แม้แต่อิทธิฤทธิ์จะเอามาข่มขู่ผู้อื่นยังไม่มีเดิมทีข้าคิดว่าชายผมสีเงินที่อยู่ข้างกาย เจ้าจะมีความสามารถแข็งแกร่งแต่เขาไม่ใช่ปราณกษัตริย์มีความสามารถไม่แตกต่างกับข้ามากมายนักหรอก บางทีเหตุผลที่ข้าไม่รู้สึกถึงพลังของเขาอาจเป็นเพราะเขาพกของวิเศษที่ปกปิดความสามารถของเขาไว้ ดังนั้นเจ้ามีอะไรที่สามารถต่อกรกับปราณราชามากมายเช่นนั้นได้ ไฟโทสะของงอวินเหยาลุกโชนทั้งหมดนี้เป็นเพราะชายคนนี้เป็นตัวต้นเหตุของภัยพิบัติทั้งหมดหากไม่ใช่เพราะเขาและผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังคงไม่ทำให้เทียนชงเข้าใจผิดจนเกือบสังหารนายหญิง ตอนที่196มังกรครามเทียนชง6หากไม่ใช่เพราะนายหญิงเห็นแก่หน้านางเซียนเป่เย่ต้องสังหารเทียนชงเป็นแน่ คนที่ชั่วร้ายที่สุดก็คือเขาแต่เท่าข้าไม่สนว่าเจ้าเป็นผู้อาวุโสแห่งตำหนักลับนินกาหรืออะไรและไม่สนด้วยว่าผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังเป็นใครวันนี้เจ้าต้องตาย หากเจ้าไม่ตายก็ต้องกลายเป็นคนที่ผู้คนพากันรังเกียจ ตูมติดสังหารที่น่ากลัวพุ่งไปทางผู้อาวุโสหลิวสตรีในอภรณ์สีเหลืองงามสง่าบนใบหน้าของนางเต็มไปด้วยรังสีฆ่าฟันในตอนที่นางย่างกรายไปทางผู้อาวุโสหลิวผู้อาวุโสหลิวตาดีหันไปเห็นร่างในอภรณ์สีชมพูก้าวเข้ามาในจวนรีบตะโกนเรียกด้วยความยินดีนายท่านช่วยข้าด้วย นายท่านมาแล้วคนพวกนี้จะต้องตายฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อคิดได้ดังนั้นสีหน้าของผู้อาวุโสหลิวก็เปลี่ยนเป็นดุดันความหวาดกลัวมลายหายไปสิ้นกลุ่มคนตรงหน้า จะต้องตายตรงหน้าเขาวินาทีนี้บุรุษหนุ่มบนเก้าอี้นุ่มหรี่ดวงตาหงขึ้น มุมปากเกลื่อนไปด้วยรอยยิ้มใบหน้างดงามราวดอกท้อเผยรอยยิ้มทรงเสน่ห์เหล่านางกำนัลที่แบกหามเกี้ยวไม่มีทีท่ายินดียินร้ายต่อสิ่งใด บนใบหน้าไม่ได้แสดงสีหน้าใดๆออกมา เมื่อเห็นหญิงสาวที่ถูกเซียนเป่เย่โอบกอดไว้ในอ้อมแขนสายตาของชายหนุ่มกลับลุกโชน ก่อนที่จะเบนสายตาไปสนใจใบหน้าที่เผยความยินดีของผู้อาวุโสหลิว นายท่านโปรดช่วยข้าด้วยผู้อาวุโสหลิวตะโกนเสียงดังไปยังบุรุษหนุ่มที่นี่มีเพียงชายหนุ่มที่งดงามราวดอกท้อที่ไม่อาจมีผู้ใดเทียบเทียม บุรุษผู้นี้เป็นคนเดียวที่ช่วยเขาได้ ขอเพียงแค่มีนายท่านอยู่ที่นี่ ไม่มีใครสังหารเขาได้ อย่ามองว่าผู้อาวุโสหลิวเป็นนักฆ่า อย่างไรก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งย่อมต้องกลัวตาย อีกทั้งเขามีฐานะสูงส่งทำร้ายคนอื่นมาก็มากจะยอมตายในเงื้อมมือของสตรีได้อย่างไร แต่ว่าจั่วซ่างเฉินถอนสายตากลับมาอย่างรวดเร็ว มองไปทางกู่รั่วอวินด้วยใบหน้าเศร้าเสียใจ เสี่ยวอวินเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับข้าข้าให้ชิงอี้ไปสืบแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้รับภารกิจนี้ แต่ใครจะไปรู้ว่าเขาจะลงมือรวดเร็วเช่นนี้ ตาเฒ่าคนนี้เป็นคนของตำหนักลับนินกาของข้า ข้าจะต้องมีคำอธิบายให้เจ้าแน่ กู่รั่วอวินเผยยิ้มเย็นนางไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาหากตำหนักลับนินกาคิดจะสังหารนาง บางทีนางอาจไม่โกรธเช่นนี้ แต่เป็นเพราะพวกเขาทำร้ายคนสนิทของนางจนบาดเจ็บสาหัส นี่เป็นสิ่งที่ไม่ว่าอย่างไรนางก็ยอมไม่ได้ จั่วซ่างเฉินข้าพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วตำหนักลับนินกาต้องการสังหารข้า ข้าให้เวลาเจ้าไปตามหาตัวมือสังหาร แต่ห้ามมีอันตรายมาถึงตัวคนข้างกายข้า ไม่เช่นนั้นแม้จะต้องใช้ทั้งชีวิตข้าก็จะให้ตำหนักลับนินกาชดใช้อย่างสาสม น้ำเสียงที่แน่วแน่ของนางสะท้อนไปถึงใจของจั่วซ่างเฉิน ทำให้ใจของเขารู้สึกสั่นไหวขึ้นมา ดวงตาหรี่จ้องมองไปที่ดวงหน้างามอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว นางในวันนี้แม้ความสามารถจะไม่ได้ทัดเทียมกับยอดฝีมือ แต่จิตใจของนางมั่นคงและหนักแน่น นี่เป็นท่วงท่าที่งดงามที่สองสามีภรรยากู้เทียนเคยมีในปีนั้น ผู้อาวุโสหลิวนิ่งอึ้งมองปฏิกิริยาของคนทั้งคู่อย่างตกตะลึง รู้สึกเย็นเยือกไปถึงก้นบึ้งของจิตใจ มันหนาวเสียจนทำให้เขาตัวสั่นสะท้าน นายท่านกับรั่วอวินรู้จักกัน ดูจากความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เหมือนไม่ธรรมดา แต่ตัวเขากลับรับภารกิจลอบสังหารสหายของนายท่าน จากนิสัยของนายท่านครั้งนี้เกรงว่าเขาคงไม่อาจหลีกหนีได้อีก เมื่อคิดได้ดังนั้นใบหน้าชราห่อเหี่ยวลงราวกับก้อนขี้เถ้า ริมฝีปากสั่นระริกใบหน้าเต็มไปด้วยความผิดหวัง จั่วซ่างเฉินกวาดตามองผู้อาวุโสหลิว เขานิ่งครุ่นคิดบางอย่าง ผู้อาวุโสหลิวก่อนที่ตำหนักลับนินกาจะรับมอบภารกิจต้องสืบหาประวัติของอีกฝ่ายก่อน แต่ครั้งนี้เจ้ากลับแตะต้องคนที่เจ้าไม่ควรแตะ ข้าก็ช่วยท่านไม่ได้เจ้าจบชีวิตตัวเองเสียเถอะ ตอนที่ 197 มังกรครามเทียนชง7ผู้อาวุโสหลิวสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ค่อยๆปิดตาทั้งสองข้างลงเป็นเช่นนั้นอยู่นานก่อนที่เขาจะลืมตาขึ้นอีกครั้ง ในตาของเขาหม่นหมองพลางพูดว่า ข้าเข้าใจนายท่านข้ารับใช้ตำหนักลับนินกาด้วยความขยันขันแข็งท้ายที่สุดยังมีจุดจบเช่นนี้ ในเมื่อเป็นคำสั่งของนายท่านข้าจะไม่ปฏิบัติตามก็ไม่ได้นายท่านให้ข้าจบชีวิตตนเองถือเป็นเกียรติแก่ข้าข้าจะต้องปฏิบัติตาม ในตอนที่พูดผู้อาวุโสหลิวก็ชักดาบออกมาวางไว้บนลำคอของตน เขาหลับตาลงอีกครั้งในตอนที่กระบี่ยาวกำลังจะฟันลงมานั้น จู่ๆเสียงของหญิงสาวก็ถูกส่งออกมา อวินเหยาหยุดเขาไว้ วูบแสงสีขาวสว่างวาบกระบี่ยาวในมือของเขาถูกปัดร่วงลงบนพื้น เขาเงยหน้าขึ้นมาอย่างประหลาดใจมองสตรีผู้มีสีหน้าเย็นชาที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขา ข้าไม่รู้จักวิธีเอาบุญคุณมาลบล้างความแค้น และไม่ยอมรับเรื่องการติดค้างหนึ่งเท่าใช้คืนหนึ่งเท่า ข้ารู้เพียงว่าความแค้นทั้งหมดต้องชดใช้10 เท่า เจ้าทำร้ายม่ออวี่จนนางพิการทำให้นางต้องทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส เช่นนั้น หากให้เจ้าตายโดยง่ายแล้วข้าจะทำอย่างไรกับม่ออวี่ที่ถูกเจ้าทำร้าย จะทำอย่างไรกับไปชวนที่ถูกเจ้าจับมาเพื่อข่มขู่ข้า กูรั่วอวินเผยยิ้มเย็นออกคำสั่งด้วยเสียงดุดัน อวินเหยาจับเขาไปส่งให้ม่ออวี่ให้นางจัดการด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะตัดแขนตัดขาเบญจอาชาแยกศพเขาสมควรได้รับมันทั้งหมด อัญญประกาศคู่ เมื่อพูดจบกูรั่วอวินหันกลับมามองจั่วซ่างเฉินด้วยสายตาเรียบนิ่ง จั่วซ่างเฉินข้าเห็นเจ้าเป็นมิตรมาตลอด ดังนั้นในเมื่อรู้แล้วว่าตำหนักลับนินกาต้องการสังหารข้า เรื่องนี้ก็ให้เจ้ารับผิดชอบข้าเชื่อเจ้าเพราะเจ้าเป็นสหายของพี่ชายแต่ว่า คนของตำหนักลับนินกาทำร้ายคนข้างกายของข้าหากจะให้เขาตายง่ายๆข้าไม่สบายใจนักหากตำหนักลับนินกาจะคิดแค้นก็ให้มาลงกับข้าแค่คนเดียวอย่าทำร้ายผู้บริสุทธิ์ อีกทั้งเจ้าควรจะรู้แต่ไหนแต่ไรมาหากไม่ทำร้ายข้าก่อนข้าก็จะไม่ตอบโต้ตาเฒ่าคนนี้สมควรได้รับโทษ เสี่ยวอวินเอ๋อเจ้าไม่เชื่อข้าหรือจั่วซ่างเฉินเต็มไปด้วยความคับข้องใจ ข้ายืนอยู่ข้างเจ้ามาตลอดเมื่อครู่ข้าให้เขาจบชีวิตตนเอง แค่ไม่อยากให้มันวุ่นวายเกินไปเท่านั้น ในเมื่อเจ้าไม่อยากให้เขาตายอย่างเป็นสุข ถ้าเช่นนั้นข้าจะมอบเขาให้เจ้า ข้าจะทรมานอย่างไรก็สุดแล้วแต่เจ้ามองใบหน้างามของจั่วซ่างเฉินความรู้สึกของกูรั่วอวินจึงผ่อนคลายลง ไม่ว่าอย่างไรการกระทำของจั่วซ่างเฉินเป็นสิ่งยืนยันได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาจะยืนอยู่ข้างนาง ขอบคุณ กูรั่วอวินยกยิ้มบาง ข้ารู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าดังนั้นข้าไม่โทษเจ้าแต่หากยังมีครั้งหน้าอีก จั่วซ่างเฉินข้ากับเจ้าได้ตัดขาดกันแน่ อีกทั้งจะไม่ยอมละเว้นตำหนักลับนินกา ถือว่าเรื่องของตำหนักลับนินกาเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปนางยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่ต้องจัดการ เสี่ยวเย่เจ้านำตาเฒ่าคนนี้ไปที่ห้องโถงร้อยเทวา ในตอนที่กูรั่วอวินมองเซียนเป่เย่ดวงตาเกลื่อนไปด้วยรอยยิ้มก่อนที่จะพูดต่อไปว่าอวินเหยาเทียนชงพวกเราไปกันเถอะยังมีอีกเรื่องที่ต้องทำสสางกับผู้สมรู้ร่วมคิดแล้วต่อไปก็ต้องสสางคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลัง นางคิดไม่ถึงว่าพระสนมหลิงจะอดทนอดกลั้นได้ถึงเพียงนี้ ยอมอยู่อย่างสงบเงียบมา3 ปีแล้วค่อยลอบสมคบคิดกับตำหนักลับนินกา แต่นางจะรู้ได้อย่างไรว่าจั่วซ่างเฉินก็คือนายท่านของตำหนักลับนินกา เรื่องของที่นี่ไม่ว่าใครก็ห้ามพูดออกไป หลังจากที่กูรั่วอวินจากไปจั่วซ่างเฉินก็ถอนสายตากลับมากวาดตามองคนของตระกูลหลิงที่กำลังตกอยู่ในอาการหวาดผวาก่อนจะกางพัดขนนกออกเผยยิ้มเย็นพลางพูดว่าหากว่าฐานะของข้าเล็ดลอดออกไป ข้าจะทำให้ตระกูลหลิงทั้งตระกูลพินาศย่อยยับ หลิงอี้ฮุยตัวสั่นรีบตกปากรับคำทันที องค์ชายสี่โปรดวางใจพวกเราไม่รู้อะไรทั้งนั้น เพราะเขาคิดไม่ถึงว่าองค์ชายสี่คือนายท่านของตำหนักลับนินกา มิน่าละตอนนั้นจึงช่วยกูรั่วอวินที่แท้เพราะเขาเป็นสาเหตุ นายหญิงใกล้จะไปจากแดนชิงหลงแล้ว